อโทรแล้วไม่ใช่เหรอพี่บินโทรแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่ติด
เอ้ยแป้งให้กำลังให้อันนี้ให้เด็กหาอยู่ใจเย็น
โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าน้องสนิมของเรา ก็ตอนนี้นะฮะบอกได้เลยว่า ถามว่า ดีเอ่อแรงขึ้นไหมก็แรงขึ้นนะครับแต่ผมให้ดูให้ทุกคนดูช็อตน้องสนิมแบบ ทุกๆช็อตเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคน ดูถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ใช่ให้ทุกคนดูเพื่อจะเอาไปขิงคนอื่นหรือว่าเอาไป พี่เอาไปดวลกับคนอื่นที่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะพี่ พี่เอาไปดวลไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักพี่เยอะนะครับเก้าสิบโลแล้วมันก็โดนแดกเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมโดนแดกอยู่แล้วนะครับก็ นั่นแหละก็สำหรับน้องสนิมความเปลี่ยนแปลงณตอนนี้สำหรับพี่เนี่ยภูมิใจมากๆภูมิใจมากนะครับสำหรับ ห้าเก้าเนี่ยคือแบบ ก็ ภูมิใจละขนาดนี้แบบโอ้โหมันมากๆนะครับบอกเลยว่ามันมากพอรถแม่งตึงแล้วแบบบิดคันเร่งแบบอ้าวอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรมันเลยทุกคนบอกเลยว่า ใครไม่ลองไม่รู้นะครับแบกน้ำหนักเก้าสิบโลได้เนี่ยวิ่งขนาดนี้ได้เนี่ยถือว่า ศรัทธามากๆสำหรับช่างตัวนะฮะบอกเลยว่า สุดติ่งกระดิ่งแมว <laughs> ก็อยากให้ดูว่า ความเปลี่ยนแปลงของน้องสนิมเมื่อก่อนกับปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ตัวขี่หล่อๆอย่างพี่เนี่ย ความเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนจนถึงณตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงครับผม หน้าตา หล่อใช่ไหมล่ะ ไอคนถ่ายยังหลงเลยไอคนถ่ายแม่งเข้ามาจีบพี่ก่อนนะครับไอคนถ่ายนะ
เมื่อก่อนมึงหล่อจริง
อ้าวแล้วตอนนี้อ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
มึงอ้วนบิน
มันเก้าสิบโลมันเป็นไรแป้ง มันแน่นไงมันแน่นนะทุกส่วนมันแน่นหมดนะแป้ง
ทุกส่วนแน่นค่ะยกเว้นตรงนั้นอะ
เอ้าอีเหี้ย พอเลิกคุยโอเคก็น้องสนิม เอาไงดีกับมันดอกชุดสีไหมชุดสีต้องมาแล้วแหละชุดสีต้องมาแล้วแหละแม่ง แม่งสั่งจากเพจเพจหนึ่งไปแม่ง ไม่ตอบกูเลย
ทำไมอ่ะ เออโทรแล้วไม่ใช่เหรอพี่บินโทรแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ก็ไม่ติด
เอ้ยแป้งให้กำลังให้อันนี้ให้เด็กหาอยู่ใจเย็น
เสียใจมันได้ช้าไง
ไม่
น้องๆเขาก็รอ
ไม่เป็นไรแป้งแป้งทำให้พี่บินไม่ต้องร้องเดี๋ยวแป้งทำให้
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา สีขี้กูไม่เอา กูอยากได้สีแบบ แจมๆอ่ะแบบแจมๆอ่ะเออ กูก็รออยู่
เอาสีแดงไหมเดี๋ยวกูไปทำให้
แดงอะไรอ่ะ
อือหือหือ
มึงอย่าบอกว่ามึงจะเอาเลือดกูไปทาสีอีสัตว์ขวาน ก็น้องสนิมนะครับตอนนี้ ก็เอาตรงๆอ่ะสภาพโดยรวมมันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วเรื่องความแรงนะครับเรื่องตัวขี่อย่างเช่นพี่เนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมานิดหน่อยนะก็ถือว่าไม่มากนะเพราะว่าพี่ยังยกล้ออะไรไม่เป็นยังขี่แบบ ยกล้อไม่เป็นนะครับก็ถามว่าเรื่องออกตัวก็ถือว่า อยู่ในระดับโอเคยังไม่ถึงแบบระดับสูงสุดยังไม่ใช่นะครับต้องบอกว่าอยู่ระดับแบบต่ำๆอยู่ นะ โอเคละภูมิใจละสำหรับสเต็ปนี้ที่ช่างตัวจัดให้นะครับ ก็ถ้าใครเป็น เอฟ ซี คันนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนเลยที่ ทำให้มีทุกวันนี้มีจนถึงทุกวันนี้โดย ขอบคุณจริงๆอ่ะมันพูดแทบแม่งจะไม่ออกปากอ่ะคือแต่มันตื้นตันใจแบบขอบคุณทุกคนที่แบบว่าทำให้มีสนิมในวันนี้นะครับผมโอเค และสนามต่อไปที่เราจะไปกันก็โปรดติดตามชมกันต่อไปนะครับกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะฮะแล้ว ใครที่บอกว่ากดแล้วพี่แม่งคลิปไม่เด้งขึ้นเลยอะไรประมาณเนี้ยก็ให้น้องๆกด อ่าอันอัน unfollow ไปก่อนแล้วก็กดติดตามอีกครั้งหนึ่งกดกดเลิกติดตามอ่ะแล้วก็กดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผม
แล้วกดกดเลิกติดตามแล้วก็ไม่ต้องติดตาม
มึงเล่นเลย เขาติดตามกูแป้งเพราะว่ากูหล่อ
ขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องกำนันแป้งนะคะ
เออ ไม่งั้นสาวๆในซอยซอยนรกจะติดกูเหรอ <laughs> ไม่เอาไม่เล่นตีนดีโอ้โห โอเคก็ไปกดติดตามใน Facebook ด้วยนะครับคมสันจันแดงนะครับผม
แป้งบุษยมาศค่ะ
อ่าจะเอาด้วยเหรอ ไม่ดีนะอืมก็โอเค เอฟ ซี น้องสนิมปรบมือ สวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย